เวลาที่เราโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่ง จะรู้สึกว่าโลกของจอยจะเต็มไปด้วยสิ่งที่จอยแบบชอบแล้วก็ปรารถนา อย่างเช่นจอยชอบหินปีหนึ่ง แล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่หินขายดีมาก อ่ะปีนี้เป็นปีที่จะแบบอาณาจักรนาคราช คุณรู้ไหมว่าแม้กระทั่ง เอ็ม วี ของ Blackpink ที่กำลังจะออกมาใหม่ มีความแบบคล้ายพญานาคมาก คืองูเลื้อยเยอะมาก แต่เป็นแค่แบบ teaser นะ แล้วลิซ่าก็ทำผมปักอย่างนี้เหมือนกันเลย แบบปักเหมือนมาดามนี้เลย แต่ของเขาสองอันใช่ไหมเหมือนแบบทรงญี่ปุ่น เราก็รู้สึกว่าแบบว่า เออ ทุกอย่างมัน connect กัน ทุกคนเราลิงก์กันนะ แล้วมันเหมือนจิตใต้สำนึกมวลรวม มันไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่เราคิด คนอื่นก็คิดด้วย สิ่งที่เราทำอ่ะ มันก็จะอยู่ในโลกของเราไปด้วย ความฝันของเรา คนรอบตัวเราเดินทางไปในที่ที่เราฝัน เราเหมือนเป็นนางพญา เราก็เอาสายใยเราออกไป แต่ด้วยนางพญาอยู่แต่ในห้องไง แล้วก็คนที่เขาออกไปได้ เดินทางไปได้ ขับรถไปได้ บินไปได้ มีเงินทำสิ่งที่นางพญาคิด มีคนอื่นทำให้เราได้ สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จอยเป็นคนเดียว ทุกคนมีความเป็นนางพญาแบบนี้เหมือนกัน คุณลองสังเกตสิ คุณอยู่ในห้องคนเดียว คุณอยู่ในบ้านคนเดียว แล้วคุณอยากจะช่วยใครบางคน คุณไม่มีเงินหรอก แต่คุณอยากช่วยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวสักพักจะมีคนน่ะ จ่ายเงินแทนเรา อยากช่วยเหลือเขาแทนเรา มีคนไปแทนให้ มีคนทำแทนให้ ใครเคยเจอมั่ง ใครเคยเจอก็นั่นแหละ มีความเป็นนางพญา ถ้าสังเกตนะ แต่มันเป็นสิ่งที่จะมานั่งคิดว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำอาชีพอะไรต่อไปดีวะ <laughs> เนอะวะ ถ้าเราเป็นนางพญา แล้วสิ่งที่เราคิด มีคนทำให้ สิ่งที่เราฝัน มีคนทำแทน สิ่งที่เราอยากได้ มีคนนำมาให้ แล้วเราจะคิดอะไร เนี่ย จอยก็ถึงบอกจะต้องกลับมาโฟกัสตัวเอง จอยเป็นคนที่ช่างสังเกตและจะดูคนรอบตัวจอย จะระวังว่า จอยโดนใครแบบควบคุมจิตเราหรือเปล่า จอยโดนใครควบคุมตัวเองหรือเปล่า หรืออะไรก็ตามแต่ส่วนมาก จอยไม่ค่อยเดือดร้อนนะ เพราะว่าจอยก็รู้ว่ามันก็เป็นกลไกของจักรวาลอะ มันเหมือนมีคนคนนึงที่คิดแล้วอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่เขาแขนไม่มีขาไม่มี เขาก็เลยต้องให้คนอื่นเป็นแขนเป็นขาทำแทนให้เขา มันคือความฝันมันได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว มันถูกมีคนจินตนาการขึ้นแล้ว การแบ่งพลังงานหรือการแชร์ลิงก์พลังงาน Wi-Fi ของเราเนี่ย เราไม่ห่วงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราไม่ชอบก็คือการที่เราจะต้องได้รับพลังที่มันไม่ดีของเขากลับมาหาเราเนี่ยแหละ อะไรดีๆแชร์ได้ก็แชร์ แต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะเข้ามาลิงก์ด้วย แล้วคุณคิดว่าทำไมครูบาอาจารย์ชอบไปอยู่ในป่า เพราะอรหันต์ถึงชอบไปอยู่ในป่ากันล่ะ เขาลิงก์กับพลังงานของคนและสัมผัสพลังงานคนจำนวนมากได้ นั่นแหละจอยก็อยากสร้างกลุ่มนะ แล้วโฟกัสจอยก็อยากเจอคนที่มีแบบบุญบารมีเยอะๆนะ เพราะเหมือนแบบยิ่งเรามีคนมีบุญบารมีเยอะๆอยู่ล้อมรอบตัวเรา เวลาเราทำงานอะไรเราก็จะทำงานได้ดีขึ้น จะทำงานได้ง่ายขึ้น อุปสรรคก็จะน้อยลง เพราะว่าชีวิตเราเต็มไปด้วย คนมีบุญบารมี เข้าใจหรือยัง ติดตามเพจจอยได้นะ กดไลค์กดแชร์ใน TikTok ได้นะ แต่ว่าเราไม่ต้องรวมกลุ่มกันนะ ต่างคนต่างอยู่ อยากมาดูมาดู แต่ไม่ต้องมาผูกกันด้วยว่าจะต้องมีกลุ่ม แต่เมื่อไหร่ก็ตามมาดามบอกบุญหรือมาดามมาไลฟ์หรืออะไรก็ตามมีกิจกรรมอะไรก็เข้ามาได้นะ ก็จะบอกเวลาให้อย่างนี้ดีไหมได้ไม่ต้องแบบผูกสัมพันธ์ไมตรีอะไรก็ไม่ต้องผูกกัน ถึงเวลาอยากมาก็มาเวลาไปก็ไป